สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องน้ำหนัก ให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดี แล้วก็ดูภาพสไลด์ไปด้วยนะคะ แล้วอ่านคำสั่งให้ดีว่าเขาถามเป็นอะไรนะคะ ตัวชี้วัดของวันนี้นะคะ ก็คือข้อสองแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก การลบ เกี่ยวกับน้ำหนักเป็นกิโลกรัม กรัม กับกิโลกรัม และขีดนะคะ ในตัวชี้วัดที่ ค สองจุดหนึ่ง ข้อหนึ่ง สาระการเรียนรู้ในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก มาดูนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก อ่า เขาให้ภาพนี้เนื้อไก่นี้เนื้อหมู โจทย์เขาถาม โจทย์เขามีอยู่ว่าไก่สดหนักสองกิโลกรัมสามขีด หนักน้อยกว่าเนื้อหมูหนึ่งกิโลกรัมสองขีด เนื้อหมูหนักเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะมาทำ วิธีทำโจทย์ปัญหานี้ เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ แล้วก็ข้อที่หนึ่งเราต้องทำไมคะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน นะคะ อ่ามาดู ทำความเข้าใจโจทย์ เราเรียนมาแล้วนะ มีสี่ขั้นตอนนะคะ เกี่ยวกับการทำโจทย์ปัญหานะคะ ก็คือโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา ในหัวข้อที่หนึ่งโจทย์กำหนดไก่สดหนักสองกิโลกรัมสามขีด กับ ไก่สดหนักน้อยกว่าเนื้อหมูหนึ่งกิโลกรัมสองขีด แล้วโจทย์ถามอะไรหรือต้องการทราบอะไร โจทย์ต้องการทราบว่าเนื้อหมูหนักเท่าไหร่ นี่ลำดับขั้นที่หนึ่งในการทำความเข้าใจโจทย์ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา และโจทย์ถามอะไรกับเรา ขั้นที่สองเราก็มาวางแผน มาวางแผนนะคะว่าเมื่อนึกเมื่อกี้ที่นักเรียนอ่านนะคะ อ่านโจทย์แล้วนักเรียนคิดว่า ข้อนี้ บวกหรือลบคะ คะ อ่า บวกหรือลบคะ บวกเพิ่มขึ้นก็คือการบวกอ่ามาดู ไก่สดหนักน้อยกว่าหมู แสดงว่าไก่น้อยกว่าหมู นี่คือเครื่องหมายน้อยนะคะ หมูหนักกว่าใช่ไหม ดังนั้นเนื้อหมูต้องหนักกว่าไก่สองกิโลกรัมสามขีด ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้วิธีการอะไรคะ การบวก อ่า เมื่อวางแผนเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำ ดูนะคะ หลายคนทำมาผิดนะคะ หลายคนทำมาผิดนะคะ เวลาทำมันมีกิโลกรัมกับอะไรคะ ขีด ใช่ไหมคะ เราต้องแยกกิโลกรัมกับขีดก่อนนะคะ อันนี้จะอยู่บรรทัดบนเลย มาแยกกิโลกรัมกับขีด เราไม่ต้องมาเขียนว่าสองกิโลกรัมสามขีด ไม่ต้องมาใส่ข้างๆนะคะ คำว่ากิโลกรัมกับขีดไม่ต้องมาใส่ด้านข้างนะคะ ถ้ามันมีกิโลกรัมอย่างเดียวเราใส่ด้านข้างได้ แต่นี่มันมีกิโลกรัมและขีด ดังนั้นกิโลกรัมต้องอยู่ช่วงบนนะคะ กับขีดนะคะ แยกช่องมาเลย แล้วก็เขียนว่าไก่สดหนักบรรทัดที่หนึ่งใครไม่เขียนคำสั่งตรงนี้มาด้วยนะคะ คำถามนี้นะ คุณครูจะให้ผิดและไม่ให้คะแนนด้วยนะคะ สอนทุกครั้ง เวลาทำโจทย์ปัญหาเราต้องเขียนด้วย เขียนว่าไก่สดหนักเท่าไหร่คะ สองกิโลกรัม สามขีด เนื้อหมูหนักมากกว่าไก่สด บรรทัดที่สอง หนึ่งกิโลกรัม สองขีด แสดงว่าวิธีการบวกใส่เครื่องหมายบวกด้านข้างนะคะ ใต้ผลบวก เราจะต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นทุกครั้งเสมอ แต่ก็ยังมีคนเดิมๆ ไม่ขีดนะคะ คุณครูก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ถ้าโรงเรียนเปิดเจอกัน ถูกแน่ เพราะสอนเป็นร้อยร้อยครั้งแล้วนะคะ ป หนึ่ง ก็เรียนวิธีการทำโจทย์ปัญหาว่าใต้ใต้ผลใต้ตัวบวกหรือใต้ตัวลบให้นักเรียนทำไมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น อ่าคำถามที่เขาถามที่โจทย์ถามเนื้อหมูหนักเท่าไหร่ ขีดในช่องขีดก็บวกรวมกันสามบวกสองเท่ากับห้าในช่องกิโลกรัมสองบวกหนึ่งเท่ากับสามเมื่อได้ผลบวกออกมาแล้วนักเรียนก็ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะสองเส้นแล้วตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วเขียนว่าเนื้อหมูหนักสามกิโลกรัมห้าขีดโดยเปลี่ยนจากตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขไทย เวลาคำตอบสามกิโลกรัมสามจำนวนตัวเลขอยู่ข้างหน้ากิโลกรัมอยู่หลังกี่ขีดล่ะคะห้าขีดห้าอยู่หน้าขีดอยู่หลังนะคะไม่ใช่เอากิโลกรัมมาใส่ข้างหน้าแล้วบางคนเขียนสามกิโลห้าขีดอันนี้ผิดนะคะครูหักคะแนนนะคะเขียนให้ครบกิโลกรัม ไม่ใช่กิโล ไม่ใช่ภาษาพูดนะคะ ใช้ภาษาเขียนเขียน กิโลกรัมห้าขีด สามกิโลกรัมห้าขีด เข้าใจนะคะ เมื่อลงมือทำได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว เราขั้นสุดท้ายก็คือตรวจ สอบหรือตรวจคำตอบ นะคะ อ่า ตรวจสอบ นะคะ คำตอบสมเหตุสมผล เพราะน้ำหนักของเนื้อหมูทำไมคะ หนักกว่าเนื้อไก่สด ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราเรียนมาแล้วนะ สามกิโลกรัมห้าขีด ลบด้วย อะไรคะ ตัวบวก ผล ผลบวก ลบด้วยตัวบวก ออกมาได้เท่ากับอะไรคะ ตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้ถูกต้อง สามกิโลกรัมห้าขีดเป็นผลบวกที่เราบวกใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งกิโลกรัมสองขีดเป็นตัวบวก เอามาลบ เอาผลบวกมาลบกับตัวบวกก็ได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้นักเรียนคิดถูกนะคะ นะคะ ทีนี้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นดังนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาต้องทำสิ่งใดก่อนคะ ทำสิ่งไหนก่อนคะ การแก้โจทย์ปัญหา อ่า เฉลย ก็คือสี่ขั้นตอนที่คุณครูบอกใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องอะไรคะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน เพื่อที่จะจำแนกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามมา เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจโจทย์แล้ว นักเรียนก็ต้องมาทำไมคะ วางแผน วางแผนว่าจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบ แล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ นะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำไมคะ ลงมือทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือลงมือทำ นะคะ ลงมือทำนะคะ ทำไมไม่มา อ่า ลงมือทำ นะคะ โดยการหาคำตอบและสรุปคำตอบ เมื่อลงมือทำในขั้นที่สามแล้วขั้นสุดท้ายก็คือ ตรวจสอบหาคำตอบที่ได้ว่า ถูกต้องหรือไม่ นะคะ เข้าใจนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าเข้าใจนะคะ สรุปกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาสี่ขั้นก็คือ หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ สอง วางแผน สาม ลงมือทำนะคะ สี่ อะไรคะ ตรวจสอบ ว่าคำที่เราทำมานั้นเข้าถูกต้องหรือไม่นะคะ อ่า ดังนั้นให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหน้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า อ่ะ นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดหน้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แป๊บหนึ่ง หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ อ่ะ พร้อมหรือยังคะ ทำพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อย่าทำก่อน เพราะทำก่อนมาส่งทุกทีผิดนะคะ หน้า เจ็ดสิบแปด อ่ะ นักเรียนฟัง คำถามโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้ลูกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อหนึ่ง มะเขือเทศหนักสี่ขีด แตงกวาหนักมากกว่ามะเขือเทศสองขีด แตงกวาหนักกี่ขีด ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ แต่ไม่ต้องทำสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนใส่คำตอบด้านหลังเลย แล้วก็ที่ตอบตอบ นักเรียนต้องเขียนด้วยว่า แตงกวาหนักกี่ขีด อืม ข้อนี้วิธีอะไรคุณครูไม่บอกคิดเอาเองว่าบวกหรือลบนะคะ ส่วนข้อที่สอง มะละกอหนักสองกิโลกรัม ทุเรียนหนักมากกว่ามะละกอหนึ่งกิโลกรัม หนักมากกว่า ทุเรียนหนักกว่ามะละกอกี่ขีด เขาถามเป็นขีด แต่เขาให้หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัม นักเรียนต้องเทียบก่อน หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด เออ อ่า หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สองกิโลกรัมก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบขีด อ่า วิธีอะไร ก็เอาเทียบจากกิโลกรัมให้เป็นขีด ทำ ทำสองกิโลกรัมให้เป็นขีดก่อน แล้วก็ทำสิบ อ่า หนึ่งกิโลกรัมให้เป็นขีด แล้วเอามาบวกหรือลบอยู่ที่นักเรียนนะคะ ก็เหมือนกัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วตอบ แล้วเวลาตอบอปตอบ นักเรียนต้องเขียนไว้ว่า ทุเรียนหนักกว่ามะละกอกี่ขีดอ่ะนะคะ อ่า มาดูข้อสองใหญ่ให้แสดงวิธีทำ หลายคนผิดเยอะ เพราะไม่เขียนไงนะ ไม่เขียนแล้วคนเดิมๆอย่าให้เจออีกนะ ในช่องวิธีทำ บรรทัดของวิธีทำ มันมีกิโลกรัมกับกรัมใช่ไหม นักเรียนก็เขียนอะไรคะ บรรทัดที่ บรรทัดเดียวกับวิธีทำ ให้นักเรียนแยกกิโลกรัมแล้วก็กรัม ไม่ต้องไปเขียนด้านข้างนะ เขียนกิโลกรัมกับกรัมอยู่ในบรรทัดวิธีทำ ส่วนบรรทัดที่สองนักเรียนก็เขียนเลย ฟ้า ฟ้าใสหนัก หนักกี่กิโลกรัมล่ะคะ ยี่สิบแปด ก็อยู่ในช่องกิโลกรัม กี่ร้อยกรัม ห้าร้อยกรัมก็อยู่ในช่องกรัม เข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะ วิธีอะไรไปคิดเอาเองเนาะ เนาะ นะ อ่านแล้วทำความเข้าใจเอาเอง นะคะ ข้อสองกับข้อสามใหญ่ก็เหมือนกัน ข้อสองกิโลกรัมกับขีด ข้อสามกิโลกรัมกับขีด อยู่ในบรรทัดเดียวกับวิธีทำนะ อ่า ไม่ใช่ไปอยู่ด้านข้างนะคะ เข้าใจนะ ต่อมาดูหน้า แบบทดสอบหน้าแปดสิบและแปดสิบเอ็ด อืม นะ แบบทดสอบข้อหนึ่งเขาถามปลาแห้ง อ่า นักเรียนดู ดูเข็ม เข็มของตาชั่งว่ามันชี้ไปที่ขีดไหน นักเรียนก็ตอบเป็นขีด ใช่ไหม เขาให้ตอบเป็นกิโลกรัมกับขีด ใช่ไหมคะ ไม่ใช่กิโลกรัมกับกรัมนะ นักเรียนอ่านคำสั่งด้วย อ่านเครื่องชั่งแล้วเขียนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด อ่า ส่วนข้อสองใหญ่ เขาบอกว่าเขียนเข็มของเครื่องชั่งแสดงน้ำหนักของสิ่งของ เขาให้สิ่งของวางไว้บนตาชั่ง แล้วก็เขียนแล้วว่าส้มหนักห้าขีด นักเรียนก็ต้องวาดเข็มให้ตรงกับ ห้าขีด อ่า ส่วนข้อสามใหญ่หาคำตอบนะคะ หาคำตอบ แล้วต้องเขียนด้วยนะว่าที่ตอบอบตอบต้องเขียนด้วยว่าทั้งสองอย่างหนักรวมกันกี่ขีด นะคะ อ่า ก็ไม่มีอะไรนะคะ หน้าหน้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ด นักเรียนอ่านได้แล้วก็ทำได้นะคะ นะ อ่า นะคะ ในวันนี้นะคะก็ เท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็แบบทดสอบในบทที่เท่าไหร่คะ เราเรียนบทที่เท่าไหร่คะ บทที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า นะคะ แล้ว จบบทนี้เราก็ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดไหมคะ เนาะ การเรียนรู้ต่อไปเนาะ อ่า นะคะ วันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ นักเรียน ขอนักเรียนโชคดีนะคะ แล้วรักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ